สวัสดีครับก็พบกับพวกเรานะครับในการรายการคลินิกฟองฟอดถามมาตอบไปนะพบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไปวันนี้ผมปรวีครับ
สวัสดีครับ ผมเรวัตธีรพิยาธรครับ
อ่าก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งติดตามไปด้วยเพื่อที่ได้ไม่ต้องพลาดคลิปใหม่ๆของทางเรา
อืม
ช่วงนี้สนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรม DETI ศูนย์ฝึกอบรม SolidWorks ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย รองรับธุรกิจด้านการออกแบบอุตสาหกรรมแบบครบวงจร สนใจรับชมข้อมูลที่หน้าจอได้เลยครับ
ก็มีคำถามจาก SolidWorks เช่นเคย
ครับ
นะครับทางบ้านถามมาเกี่ยวกับเรื่องของตาราง BOM Bill Material ก็คือว่าเขาถามเข้ามาว่าเขาใส่น็อตเข้าไปในชิ้นงานประกอบของเขาเนี่ยแล้วทีเนี้ยพอออกตาราง
อ่า
Bill Material เนี่ย
ครับ
มันรวมกันเป็นบรรทัดเดียวกันหมดเลยทั้งนั้นที่น็อตเขามีหลายไซส์เออเขาก็เลยถามมาว่ามันเขาทำอะไรผิดตรงไหนหรือเปล่า
อ๋อ อ่าครับ
ก็เดี๋ยววันนี้มากระจ่างให้ดูกันนะครับว่ามีวิธีแก้ไขยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูเลยโอเคนะครับก็เรามีไฟล์ตัวอย่างอยู่นะครับซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นปัญหาอย่างที่ทางบ้านเขาถามมาแหละนะครับสังเกตว่างานประกอบของผมเนี่ยมันมีน็อตเห็นไหมมันมีหลายไซส์เห็นไหม
อ่า อ่าครับ อ่าครับ
มีหลายไซส์เนาะมีใหญ่กับเล็กนะ เอ็ม หก เอ็ม สี่ แต่ในตาราง Bill Material ของเราดันโชว์หกอันโดยเป็นไซส์เดียวกันหมดเลย
อ๋อไม่ได้บอกนะว่าเป็นอะไรเป็นขนาดอะไร
อ่าใช่คือมันมันเรียกไซส์เป็นเป็นอันนี้เป็น เอ็ม หก อย่างเดียว
อ่าครับ
นะซึ่งในความจริง เอ็ม หก มันมีแค่สองตัวใช่ไหม
ครับผม
เอ็มสี่ มีสี่ตัววิธีแก้ไขมันง่ายมากเลยนะครับเราเพียงแค่คลิกไปที่ตาราง Bill Material ของเรานะครับแล้วดูทางซ้ายมือในช่องของ Part Configuration Grouping นะฮะมันจะมีให้เลือกว่าเป็น Display Configuration the same part as separate time item ก็คือว่าตอนเนี้ยมันโชว์เป็น all config อยู่เป็น one item
อืม ครับ
เราต้องการ separate คือต้องการแยกมันเราก็เลือกเป็นช่องบนปุ๊บสังเกตเห็นไหมแยกมาทันทีเลย
อืม
เห็นไหมครับเอาเมื่อกี้
แค่นี้เองเลยเหรอครับ
ใช่เมื่อกี้พูดผิดเนาะ เอ็ม สี่ เมื่อกี้เป็น เอ็ม สอง เอ็ม สอง เอ็มหกเห็นไหมครับมันก็จะแยกออกมาแล้ว
อ่า ครับ
เอ็ม สองมีสี่ตัวก็ตรงตรงกันนะอันนี้ก็
อืม
เอ็ม หก ก็มีสองตัวเพราะนั้นวิธีแก้ไขมีแค่นี้เลยง่ายๆบางทีมันเป็นการตั้งค่าที่เราอาจจะเผลออ่ะหรือว่าอาจจะเผลอไปกดโดนมัน
อืม ไม่รู้อ่า
grouping อะไรพวกนี้นะครับก็แก้แค่นี้เลยง่ายๆนะคิดว่าน่าจะ
เป็นประโยชน์
ช่วยเป็นประโยชน์หลายๆท่านที่เจอปัญหาพวกนี้อยู่นะครับประมาณนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe พวกเรานะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสร้างคลิปใหม่ๆออกมาได้ตลอดเวลานะครับนะก็อย่าลืมนะครับพบกันกับพวกเราเนี่ยทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับในรายการฟองฟอดคลินิกถามมาตอบไปนะครับสำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ